สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับครูอุ้ม The Booty Maker วันนี้นะคะครูอุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำ Booty Activation หลายคนคงแบบสงสัยว่า Booty Activation คืออะไรนะคะ Booty Activation ก็คือการ warm up กล้ามก้นก่อนการ ฝึกก้น เออ นะคะ ก็คือเป็นการ awakening up muscle ก่อน เหมือนเราไปบอกมันว่าเราจะใช้มันนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณบอกตลอดเลยว่ามันสำคัญมาก ถ้าเราไม่ไป ทำ booty activation ก่อนเนี่ย หนึ่งนะคะ การฝึกครั้งนั้นอาจจะไม่ได้ มีประสิทธิภาพเต็มประสิทธิภาพ เพราะอะไรคะ กล้ามเนื้อมันไม่ได้ถูกการอุ่นไง ไม่ได้ถูกการแบบ เฮ้ย บอกมันหน่อยว่า เฮ้ย ฉันจะใช้เธอนะ ฉันจะฝึกเธอนะ มันอยู่ดีคุณก็ไป jump in เข้า exercise มันก็อาจจะหนึ่งอาจจะอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บ สอง กล้ามเนื้อไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ สาม หลายๆคนนะคะ ถามครูอุ้มว่าทำไมฝึกก้น แล้วทำไมขาใหญ่จัง ทำไมแบบนู่นนี่นั่นยิ่งฝึกยิ่งใหญ่ขายิ่งใหญ่ ผิดค่ะ เพราะว่าคุณน่ะไม่ยอมทำ booty activation นะคะ เพราะว่ามันสำคัญนะ จริงๆนะ มันสำคัญมากนะคะ ก่อนครูจะให้ลูกศิษย์ฝึก booty HIIT หรือ booty camp หรือฝึก weight training นะคะ วันนั้นจะเป็นวันที่เล่นก้นใช่ไหม เราก็ต้องฝึกมันเนาะ เราก็ต้องเหมือนไปไปทำ activation มันก่อนนะคะ ส่วนการทำ booty activation เนี่ย ง่ายๆเลย ถ้าวันนั้นเราฝึกก้นใช่ไหมคะ ท่าที่เราจะฝึกอะวันนั้นท่าอะไร เช่นเราจะทำ hip thrust นะคะ เราจะทำ leg lunge เราจะทำ squat หรือเราจะทำ donkey kick เราก็ทำ body weight ก่อนแค่นั้นเองนะคะ การทำ booty activation คือการทำ body weight ก่อนการฝึก หรือคนที่แบบหูก้นแข็งแรงมากแบบครูอุ้ม หรือแบบรู้สึกว่า body weight ไม่ค่อย feel นะคะ ก็ฝึกด้วย body weight แล้วก็เพิ่มแรงต้านยางยืดเข้าไปโดยใช้แบบ light เอาแบบ light แบบเอายางยืดที่มันเบาๆหน่อยนะคะ ก็ฝึกให้มันร้อนๆอุ่นๆ แต่ไม่ต้อง warm up จนแบบเราเหนื่อยจนหมดแรง อย่างนั้นไม่ใช่ warm up นะคะ การ warm up นะคะ warm แค่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพียงพอแล้วนะคะทำให้ก้นมันร้อนๆอุ่นๆ พอแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมาเข้าเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะ warm กันทั้งหมดประมาณ สิบ ท่านะคะ แล้วท่าละ ห้าสิบ วินาที แต่เราจะไม่เบรกกันเลยก็คือ ห้าสิบ วินาทีแล้วต่อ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 นะคะ total เนี่ยมันจะประมาณ เก้า นาทีกว่านะคะ เป็นการ warm up เก้า นาทีกว่านะคะ ลูกศิษย์ครูอุ้มนะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ warm up ก่อนนะคะทำ booty active activation ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำ booty HIIT หรือค่อยไปฝึก booty workout หรือ leg day ก็สามารถใช้การ warm up ของวิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะ มาค่ะ อุปกรณ์นะคะในการ warm up ครั้งนี้นะคะ มีแค่ booty band นะ แต่ครูอุ้มจะเลือกสีชมพูนะคะ สีชมพูจะเป็นแบบเบากว่านะคะ ความหนืดจะน้อยกว่าสีม่วงเนาะ เพราะฉะนั้นมีแค่ใจกับ booty band ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูกดเวลานะคะ ท่าแรกจะเป็น fire hydrant นะคะ circle in and out นะคะ เราทำ position นี้นะคะ table top นะคะ เสร็จแล้วก็วนเลยค่ะ ข้างไหนก่อนก็ได้นะ นะคะ วาดวงกลมนะคะ ใช้หัวเข่าวาดวงกลม วงใหญ่ๆนะคะ เป็นการ warm up ข้อสะโพกด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ก้นอย่างเดียวนะคะ ครูวนนะคะ ครูวนออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วครูวนเข้านะคะ ข้างเดิมนะคะ วนเข้ามานะคะ เอาหัวเข่าวาดวงกลมเหมือนเดิม แค่นี้ก็ปวดก้นแล้วอะหายใจนะคะ ไม่เหวี่ยงตัวนะคะ เกร็งท้องไว้ โอเค ทีนี้สลับข้างนะคะ อึ๊บ วนนะคะ เอาหัวเข่าวาดวงกลมวงใหญ่ๆเลยนะคะ วอร์มทั้งข้อสะโพกแล้วก็ก้นไปในทางเดียวกันนะคะ ในเวลาเดียวกัน แค่ห้าสิบวิเองนะคะ อันนี้คือก้นครูร้อนแล้วค่ะ <laughs> คือบางคนบอกว่าครูอุ้มออกกำลังกายไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็วนเข้านะคะ วนเข้าวงออกนะคะ เอาหัวเข่าวาดวงกลม สองรอบนะคะ รอบเข้าแล้วรอบออกนะคะ ห้าสิบวินะคะ ก็แบ่งครึ่งครึ่ง ยี่สิบห้าวิก็เปลี่ยนวงเข้าแล้ววงออก ไม่น่างงเนาะ <laughs> งงไหม โอ้ยปวดก้นแล้วค่ะ donkey kick นะคะ ถีบนะคะ และเกร็งก้นนะคะ เท่ากับข้างละยี่สิบห้าวินะคะ โอเค เปลี่ยนข้างนะคะอืม นี่ท่าสองเองนะคะเนี่ย ครูปวดก้นมากแล้วค่ะ โอเค ต่อไป Fire Hydrant นะคะ Straight leg เนาะ เราจะวางข้อศอกหรือเราจะตั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าขาตรงแล้วก็เตะ ข้างละยี่สิบห้าวินะคะ ฮ่าครูปวดก้นมากเลยอะ ทำไมฉันปวดก้นขนาดนี้ สลับข้างนะคะ เฟกเท้านะคะ ขาตรงนะคะท่านี้จะโดน สะโพกแล้วก็ สะโพกด้านข้างนะคะ Oh my gosh ต่อไป frog frog pump นะคะเป็นท่ากบเนาะนอนหงาย ส้นเท้าชนกันแล้วเปิดเข่าออกแล้วก็ดันสะโพกขึ้นนะคะดึงส้นเท้าให้มาใกล้สะโพกที่สุดแล้วก็สควีซก้นให้แน่นนะคะ บีบก้นนะคะ อย่าลืมหายใจนะคะหลายๆคนออกกำลังกายแล้วปวดหัวเพราะว่าลืม หายใจนะคะไปติดกั้นหายใจนะคะ จำไว้ว่าเวลาเล่นเวทนะคะง่ายๆเลย ทุกครั้งที่ออกแรงเราหายใจออกนะคะ แต่ง่ายกว่านั้นก็คือ ไม่กั้นหายใจค่ะ โอเค ต่อไป Sumo Squat with alternate calf raise นะคะทีนี้เราจะยืนขึ้น ยืนกว้างนะคะแล้วก็ เขย่ง เพลงคือดี <laughs> เพลงคือดีนะคะเขย่งนะคะอันนี้เราวอร์มน่องไปด้วยนะคะแล้วก็วอร์มก้นไปด้วยนะคะก้นก็จะเป็น iso hold ก็คือเหมือนเราค้างไว้นะคะ ครูหันข้างให้ดูนะคะ เขย่งนะคะ เออ แม่เอ้ย อ๋อ ต่อไป iso hold reverse lunge นะคะ แล้วก็ drive ด้วยนะคะ ย่อลงนะคะแล้วก็ แตะนะคะย่อ แตะ ย่อกลับมาแตะ ย่อ นะคะขาข้างที่ย่อลงนะคะก็จะเป็นเหมือนสควอต ข้างหนึ่งแล้วก็โฮไว้แล้วสลับข้างนะคะ เข้ามาแตะ ย่อ ย่อ ฮู้ ย่อฮู้ ถ้าดูจากก้นครูนะคะ เราเกร็งด้วยนะคะขาข้างที่แตะก็เกร็งก้นด้วยนะคะ โอ้ ฮ่า โอเค ต่อไปแล้วนี่นะคะ Curtsy lunge นะคะ ถอยหลังนะคะ แล้วก็ cross นะคะ alternate นะคะ cross เหมือนเราจะถอนสายบัวนะคะ แล้วก็ย่อ ย่อ ย่อนะคะ ใช้สะโพกขาหน้านะคะ ดันตัวขึ้น อืม ย่อนะคะ ต่อไป extended clamshell นะคะ หรือ side lying hip raise นะคะ แล้วก็เปิดนะคะ หย่อนสะโพกลง เปิดนะคะ ออปชันที่ง่ายขึ้นคือ เปิดอย่างนี้นะคะ หย่อน วางมืออย่างนี้ เปิด เปิดนะคะ นี้สลับข้างนะคะ อ่ะครูทำอะไร เปิดนะคะ หย่อน เปิด อันนี้สะโพกสองข้างเลยนะคะ ปวดก้นมากแม่ ต่อไป glute kick นะคะ นอนคว่ำนะคะ แล้วก็เตะขึ้น เล็กๆนะคะ ท่านี้จะโดนหลังล่างด้วยนะคะ แล้วหายใจออก สังเกตได้ว่าจะเห็นเลยนะคะว่าก้นครูเกร็ง ค้างไว้หน่อยนะคะ ค้างปล่อย ค้างแล้วปล่อย เออ my gosh อืออืมโอเค สุดท้ายนะคะ Booty Band Hip Abduction นะคะ ใส่ Booty Band นะคะ แล้วก็เปิดเลยค่ะ ถ้าคนไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใครที่ไม่ไหวก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใครที่แบบแค่นี้นะคะ จิ๊บจอยเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดนะคะ เอาส้นเท้ามาชนกัน แล้วก็กางสะโพกออกนะคะ โดยใช้สะโพกด้านข้างนะคะ อืม ฮ่า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวอร์มแบบเหงื่อซึมๆสวยๆนะคะ สวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแม่ ก็เก้านาทีนะคะ ประมาณเก้านาทีสิบวินะคะ เราก็ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับการทำ booty activation นะคะ ก็คือการ warm up กล้ามก้นก่อนไปฝึกก้น <laughs> ก็เป็นเก้านาทีที่แบบว่าอุ่นๆ เหงื่อซึมๆ สวยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายเนาะ ทีนี้เราก็จะ feel กล้ามก้นและ เวลาออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าเออว่ามัน feel มันไม่ได้ไปลงหน้าขานะคะ ทำให้แบบ เออนะ <laughs> ก็วอร์มก่อนนะ เออนะ <laughs> โอเคค่ะ รู้สึกครูอุ้มนะคะ อย่าลืมนะคะ warm up กล้ามเนื้อก่อนนะคะ ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวครูจะทำคลิป warm up กล้ามท้องมาให้นะคะ ถ้าวอร์มก่อนเล่นกล้ามท้อง หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบ เฮ้ย ไปถึงเล่นกล้ามท้องเลย ถึงถึงไปแบบ crunch เลย แล้วบางคนก็ปวดหลังล่าง แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงท้องด้วย บางทีไปทำ plank ก็รู้สึกหัวไหล่แขนซะมากกว่าอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการ warm up กล้ามท้องก็มีนะ จริงๆแล้วต้องวอร์มก่อนที่เราจะไปเล่นนะคะ เดี๋ยวครูอุ้มจะทำคลิปต่อไปให้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากเห็นครูอุ้มทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ สามารถแบบบอกกันได้เลยว่า เฮ้ย อยากได้คลิปครูอุ้มใครหนูอยากได้ เฮ้ย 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 <laughs> อุ้มอยากได้คลิปอะไรบอกได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักเขาได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องกับครูอุ้มนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ ครูอุ้มนะบอกไว้ก่อนว่าครูอุ้มเน้นขายอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ใช้ในบ้านนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถพกไปไหนก็ได้นะคะครูอุ้มจะเน้นเป็นเป็นแบบนั้นมากกว่า ถามว่าชิ้นใหญ่ๆมีไหม ก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทำ home gym ก็สามารถติดต่อครูอุ้มได้นะคะ ครูอุ้มมีนะคะ ช่องการติดต่อช่องทางการติดต่อเนี่ย มีทั้ง YouTube Instagram TikTok Facebook Fanpage นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ แล้วก็เว็บไซต์ครูอุ้มนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมี ไลน์ แอดนะสำหรับใครที่สนใจอยาก train ออนไลน์ ซื้อสินค้านะคะ add ไลน์มานะคะ เพราะว่าครูอุ้มไม่ค่อยได้ตอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าคอมเมนต์อะถามรายละเอียดมันจะส่งได้ยากเนาะ add ไลน์มาแล้วก็เดี๋ยวครูอุ้มจะส่งรายละเอียดให้นะคะเอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักนะคะ วันนี้ครูอุ้ม The Booty Maker ไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย